ผมเชื่อหมด
อันนี้คุณมาทำอะไรคุณมาทำอะไร
อ๋อ ผมมาดู dnd เหมือนกันครับ คือตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
มองว่ามันเป็นแบบหนังขนลุกขนลุกหน่อย ตอนแรกก็คิดว่ายังไม่อยากดู
อ๋อ อ่า
รีวิวมาดูเลย ปกติผมเป็นคนที่ทำเพจหนังได้ได้ไม่เอาใจนายทุนมาก
อ่า
นายทุนชวนผมดูปุ๊บ ถ้าหนังแย่นะ
ด่า
เรียบร้อย <laughs> จริง
เขาเลยไม่ค่อยชวนมึงไง
เขาไม่ค่อยชวนดู
ถ้าอยากไปติดตามเขาเรียกว่าความคิดเห็นเรียวๆ
อ่าเร็วๆเนอร์โด
ต้องไปที่เพจของอ้ำก็คือเพจ เนอร์โด
N E R D D O
ครับผม
นะเนอร์โดไปดูได้ครับ แล้วก็ไปวิจารณ์ไปด่าไปติชมไปอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นความผิดของแอดมินอีกคนหนึ่ง
อ่า อ่าเหรอ
ให้เลย เก้าจุดห้า ไม่ปั่นด้วยนะฮะไปดูเลยสนุกจริงๆสนุกจริงๆ
ครับผมโอ้อ้ำให้เยอะกว่า
อันนี้ก็เป็นผู้โชคดีที่ได้บัตรจากการเล่นเกมในเพจนะครับชื่อน้องอะไรครับ
ศุภกิจครับ
สุปกีตมาตั้งแต่สี่โมงกูนัดหกโมงเย็นมึงมาสี่โมงทำไมพี่ก็ตกใจพี่นึกว่าพี่พิมพ์เวลาผิดชอบชอบตอนไหนของโรยโลครับ
มิสซอรี่แล้วกันครับ
อ่า Mystery of Madness อ่าโอเคขอบคุณมากขอให้ดูหนังสนุกครับ
ครับผมครับ
เขาเขารู้หรือเปล่าว่าวันนี้เรามาดู Dungeons and Dragons นะครับเป็นหนัง dnd รู้ไหมเราดูเรื่องอะไร
รู้ครับ
บอกเขาไปดังๆเฮ้ย
จอห์นวิก เอ้ย
Dungeons Dragons ถูกแล้ว
เออใช่ Dungeons Dragons ตอบพร้อมกันเลย
นี่คือแต่งตัวเป็น feel ไหนเนี่ย
ต่อตอนแรกคิดว่าจะแต่งเป็นมาเฟียพี่
ก็นั่นน่ะจอห์นวิกมาเฟียวันนี้เรียกว่าพากันมา
หอบกันมา
หอบกันมาดูในสิ่งที่เราอ่ะไม่เคยดู
เราไม่เคยดูแต่เราเล่นอย่างเดียว
เล่นกันมา เราเล่นอย่างเดียวเราเล่นอย่างเดียววันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ดูว่าอ๋อไอ้ที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้ เนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้
มันควรเป็นแบบนี้ครั้งแรกที่เล่นน่ะคือเราเล่น dnd เลยตาตั้มมา
ใช่
run ให้เราเล่นตอนนั้นเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่ ไม่รู้เขาพาไปไหนแล้วก็ไปอย่างนั้นเลย
ใช่สองปีแล้วนะ
ใช่นานนาน
สองปีวันที่ยี่สิบหกมีนาก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหนัง dnd The Movie จะสนุกสนานเหมือนที่รีวิวกันไว้อ่าหรือพวกเราเล่นกันไว้หรือเปล่านะครับ
พวกเราเล่นหรือเปล่า เขาสนุกอยู่แล้วแหละ
สนุกอยู่แล้ว
เขาต้องสนุกกับเราอยู่แล้วแหละ
นะครับก็ไปติดตามหนังนะครับ dnd Movie Dungeons and Dragons เกียรติยศในหมู่โจรได้นะครับสิ้นเดือนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ฝากติดตาม bgn Side Quest ด้วยนะครับรายการนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังต่างๆก่อนที่จะมาเป็นรายการ boardgame Night รายการโรนโรนะครับรู้เร็วก่อนใครรู้ไวเท่า จี เอ็ม ต้อง bgn Side Quest นะครับจะมาช่วงวันจันทร์สลับ